สวัสดีค่ะ ครูตั๊กกี้นะคะ วันนี้นะคะครูตั๊กนะคะจะมาแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์นะคะในการ เอ่อ ทำสวนมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ว่าครูตั๊กเริ่มต้น เอ่อ อะไรยังไงนะคะ ถึงได้คิดจะมาทำสวนมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ ครูตั๊กก็อยากจะมาตอบคำถามรวบตึงทีเดียวเลยนะคะ ให้กับคนที่ได้สอบถามหรือแชร์แนวคิดหรือคำถามต่างๆเข้ามาหลังจากที่ครูตั๊กได้ทำคลิปเกี่ยวกับสวนมะพร้าวน้ำหอมไปแล้วนะคะ สวนมะพร้าวน้ำหอมของครูตั๊กเนี่ยนะคะ อยู่ที่ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ อยู่ในตัวอำเภอเลยนะคะ เอ่อ พื้นที่ก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณสี่ไร่นะคะ เดิมทีก็พ่อก็ใช้สี่ไร่นี้ปลูกพวกอ้อยพวกมันนะคะ ก่อนหน้าจะปลูกอ้อยกับมันก็ปลูกเป็นสวนยูคาลิปตัสมาก่อนนะคะ ก็เลยทำให้พื้นดินเนี่ยค่อนข้างแห้งนะคะ เพราะว่ายูคาลิปตัสก็รู้ๆกันนะคะ คือต้นไม้ชนิดนี้ประเภทนี้เขาดูดกินน้ำ เก่งมาก หาอาหารเก่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ ปลูกอะไรขึ้นยากพอสมควรนะคะ แต่ด้วยความที่อยากลองทำเองนะคะ เอ่อ ไม่ ไม่ได้อยาก เข้าไปให้ พ่อ ที่สวนใหญ่ต้องมา ดูแลอะไรช่วยมากนะคะ ก็เลย ตัดสินใจลงพื้นที่ที่แปลงเล็กนี้ก่อน ลองด้วยตัวเองก่อนนะคะ ครูตั๊กก็ออกไปสำรวจพื้นที่สี่ไร่นี้เลยนะคะ ว่าจะสามารถลงปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมได้สักประมาณกี่ต้นนะคะ จากที่คำนวณไว้นะคะ สี่ไร่เนี่ยครูตั๊กจะแบ่ง ออกเป็นสองฝั่งนะคะ ครูตั๊กวางแปลงไว้อย่างนี้ คือ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะให้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ ก็จะให้เป็น พื้นที่บ้านสวนเพื่อปลูกไม้อื่นแซม เอาไว้ประดับตกแต่ง ให้มัน เป็นสวนที่ร่มรื่นสวยงามนะคะ เวลาเราออกไปพักผ่อนเราจะได้รู้สึกมันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ถ้ามีพันไม้หลายๆชนิดรวมอยู่ในสวนสีไร่นี้นะคะ อันนั้นคือความคิดเริ่มต้นนะคะ คราวนี้พอสำรวจแล้วครูตั๊กเริ่ม วัดที่พื้นที่นะคะ ครูตั๊กกะว่าจะปลูกห่างประมาณ สี่คูณสี่ เมตรนะคะ ก็เลยได้จำนวนมะพร้าวน้ำหอมออกมาสาม เกือบสามร้อยต้นนะคะ แต่ว่าครูตั๊กตัดสินใจลงปลูกแค่สองร้อยห้าสิบต้นนะคะ เอ่อ ซึ่ง ซึ่งหลังจากที่ลงปลูกไปแล้ว สี่คูณสี่ เมตรเนี่ย จากประสบการณ์ครูตั๊กก็จะแนะนำนะคะ ถ้าพวกเราคิดที่จะทำสวนมะพร้าวน้ำหอม ควรจะปลูก อ่า ห่างอย่างน้อยนะคะ ให้ห่างสัก หกคูณหก เมตร จะ จะดีมากกว่านะคะ เพราะว่า ใบเขาใบของครูตั๊กเนี่ยนะคะ มัน มันค่อนข้างจะสานกันมากพอสมควร ระยะมัน สี่ เมตรเนี่ย ใบมันสานกัน ต้นมันชิดกันเกินอะนะคะ มันอาจจะทำให้ อ่า มันทึบเกินนะคะ สวนมะพร้าวจะทึบเกิน มันร่มรื่นเกินนะคะ แล้วก็ที่เขาว่าว่ากันนะคะ ก็คือมันจะให้ลูกไม่ดกหรือให้แย่งสารอาหารกันอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่สำหรับครูตั๊กนี่ครูตั๊กโอเคนะคะ กับ สี่คูณสี่ เมตรนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีตามแนวทฤษฎีที่เพื่อนๆหรือแต่ละคลิปแต่ละเกษตรกรหรือแต่ละพื้นที่แนะนำก็ควรจะเป็น หกคูณหก จะดีกว่านะคะ เอ่อ หลังจากที่ครูตั๊กออกแบบพื้นที่เสร็จนะคะ ครูตั๊กก็หาพันธุ์นะคะ ซึ่ง ซึ่งการหาพันธุ์ต้นมะพร้าวน้ำหอมของครูตั๊กเนี่ย ครูตั๊กจะลดต้นทุนให้อยู่ใน เอ่อ ระดับที่ต่ำที่สุดนะคะ ครูตั๊กก็เลยสั่งเป็นลูกของมะพร้าวน้ำหอมที่เขาเฉือนข้างบนแล้วเพาะแล้วแตก แตก อ่า ยอดออกมาแทงยอดออกมานิดหน่อยนะคะ ซึ่งก็ตกลูกประมาณมัน มันสี่ปีที่แล้วนะคะ ครูตั๊กก็จำไม่ค่อยได้ประมาณลูกละ สามสิบ กว่าบาทหรือ สี่สิบ กว่าบาทนี่แหละนะคะ เอ่อ สั่งมาจากบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เอ่อ ก็เอามาทำการเพาะต่อเองนะคะ เอ่อ ด้วยการเอาไว้ที่หอพักนะคะ ซึ่งดินที่ใช้เพาะก็เป็นดินที่เขากำลังทำถนนก็เลยไปเอามาผสมกับปุ๋ยคอกเท่านั้นเองนะคะ ไม่ ไม่ได้มีการหมักปุ๋ยหมักดินให้มันเป็นปุ๋ยด้วยใบไม้ด้วยเศษอะไรไว้ก่อนเลย ไม่ได้เตรียมการใดๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำก็ศึกษาการทำดินเอาไว้เพาะมะพร้าวก่อนก็ได้นะคะ อย่าใจร้อนเหมือนครูตั๊กนะคะ ครูตั๊กทำแบบไม่ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะคะ เริ่มต้นไปด้วย ทำไปด้วย เริ่มต้นเรียนรู้ไปด้วยในตัวเลยนะคะ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่พันธุ์ที่เอามาเพาะเนี่ยนะคะ เหมือน เหมือนตามรูปเลยนะคะ พันธุ์ที่ครูตั๊กเอามาเพาะเนี่ย มะพร้าวที่เอามาเพาะอะค่ะ คือเกิดดีมาก แทงรากออกมาเยอะมากนะคะ ครูตั๊กเพาะอยู่แค่เดือนสองเดือนนะคะ สองเดือนกว่าๆ พอเข้าเดือนที่สามนะคะ ครูตั๊กก็เอาลงปลูกเลยนะคะ ปลูกค่อนข้างจะช้าด้วยนะคะ เพราะว่าซื้อมาเพาะตอนเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎา พอเข้ากลางๆกรกฎาปลายกรกฎาครูตั๊กก็เอาลงปลูกเลยนะคะ ครูตั๊กลงปลูกเสร็จคือเดือนสิงหาคม มันค่อนข้างจะช้าแล้วนะคะ มันจะเป็นปลายฝนแล้วนะคะ ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็กะเวลาเอานะคะ ว่าควรจะปลูกหน้าฝนสักเริ่มสักพฤษภาก็จะดีมากเลยนะคะ จะทำให้เรา เอ่อ ลดเวลาในการดูแลเขาให้น้ำเขาลดน้ำเขาได้ ได้น้อยลงช่วยประหยัดเวลาเราประหยัดแรงงานเรานะคะ แล้วก็ฝนตามฤดูกาลก็จะช่วยให้มะพร้าวติดได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่อย่างที่บอกครูตั๊กอยากจะทำครูตั๊กก็ใจร้อนแล้วก็ทำเลย แต่ก็โอเคนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเราอยากจะทำแล้วก็เพิ่มการดูแลเข้าไปเท่านั้นเองนะคะ เอ่อ หลังจากปลูกเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ สองร้อยห้าสิบ ต้นนะคะ ก็ติดเกือบทั้งหมดนะคะ ตายอยู่ประมาณ ห้าหก ต้นเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นก็รอดหมดเลยนะคะ เอ่อ แต่ทีนี้รอด รอดที่ ที่แบบว่าดีดโตและให้ลูกเลยเนี่ย อยู่สักประมาณ ถ้าครูตั๊กประเมินตอนนี้นะคะ ก็ประมาณเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ต้นนะคะ ส่วนบางต้นที่รอดมาแต่มันแค่แกนไม่ค่อยโตก็มีนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกพื้นดินเดิมเนี่ยมันเป็นดินที่ใช้ปลูกยูคาลิปตัส ปลูกอ้อยปลูกมันมาก่อน ดินค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ค่อยชุ่มชื้น ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่สำหรับครูตั๊กเกิด เกิดได้เท่านี้คือก็ดีใจมากแล้วนะคะ เริ่มต้นการปลูกเนี่ยนะคะ ครูตั๊กไม่ได้ทำร่องน้ำนะคะ ตอนที่ต้นเขายังเล็กอยู่ ครูตั๊กใช้การรดน้ำเอา ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยฮึกเหิมมากนะคะ คึกคะนองมาก มันคือคิดว่าตัวเองจะรักษาหุ่นด้วยนะคะ คิดว่ามันจะง่ายก็เลยใช้การรดน้ำเพื่อคิดว่าตัวเองจะได้เดินออกกำลังกาย แล้วก็ไม่อ้วนด้วย เป็นการออกกำลังกายด้วย ก็เลยยังไม่ทำระบบน้ำนะคะ เดินรดน้ำเองเลยนะคะ สองร้อย กว่าต้น ไอ้ตอนที่มันเล็กอยู่มันก็โอเคนะคะ <laughs> มันก็รดน้ำง่าย แป๊บเดียวมันก็เสร็จนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วย ก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์นะคะ แต่พอต่อมานะคะ เข้าปีที่สอง เข้าปีที่สาม ต้นเขาเริ่มโตขึ้นนะคะ การรดน้ำเราจะไปให้น้อยเหมือนตอนที่ต้นเขายังเล็กไม่ได้ คราวนี้ล่ะค่ะ เราก็ต้องมาคิดต่อนะคะว่าเราจะทำยังไง เพื่อให้น้ำเขาได้ทัน ให้เขาได้เจริญเติบโต ไม่ ไม่ชะงักการเจริญเติบโตของเขานะคะ ให้มันไม่ดรอปนะเนาะ ให้เขาเติบโตต่อเนื่องนะคะ ครูตั๊กก็เลยใช้วิธีการนะคะ เอ่อ ทำร่องน้ำนะคะ โดยการทำร่องน้ำเล็กๆไว้ระหว่างแถวนะคะ ตามรูปที่ครูตั๊กโชว์อยู่นี้นะคะ เอ่อ ทั้งหมดที่ครูตั๊กทำคลิปในวันนี้ ครูตั๊กจะขอใช้เป็นรูปภาพอธิบายนะคะ เนื่องจากตั้งแต่เริ่มทำมาก็ไม่ได้อัดคลิปไว้นะคะ ก็เลยต้องใช้เป็นรูปที่ยังพอมีอยู่นะคะ อยากเอาไว้ให้เป็นความทรงจำที่ ที่สวยงามของตัวเองด้วยนะคะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้มากมายขนาดนี้ก็คือภูมิใจนะคะ อยากเก็บไว้ดูด้วย เป็นการเก็บความทรงจำให้กับตัวเองอะเนาะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเริ่มทำร่องตรงกลาง แต่ร่องตรงกลางนี่ไม่ต้องทำลึกก็ได้นะคะ ถ้าร่องไหนที่เราเดินสำรวจแล้วมันเป็นดินเหนียวมากๆ เราอาจจะประยุกต์ก็ได้นะคะ คือขุด คือขุดให้มันลึกหน่อย เพื่อเอาไว้เลี้ยงพวกปลา พวก เอ่อ กุ้งฝอย หรือว่ากบ อย่างเงี้ยได้นะคะ ครูตั๊กก็เลี้ยงอยู่ เลี้ยงปลา เลี้ยงกบนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นดินเหนียว ขุดลึกได้ระดับหนึ่งนะคะ เพื่อเอาไว้เลี้ยงปลา เพราะว่าน้ำมันจะไม่ซึมออก มันอุ้มน้ำนะคะ แต่ถ้าตรงไหนที่เป็นดินทราย ดินร่วนนะคะ ดินร่วนปนทรายนะคะ อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องขุดลึกนะคะ ขุดพอประมาณให้น้ำมันไหลไปเหมือนคลองตาไก่เล็กๆนะคะ อย่างนี้ก็พอแล้วนะคะ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเขาเป็นรากสาร เขาหากินนะคะ ตามพื้นผิวดิน เราไม่ต้องไปขุดลึกหรอกนะคะ เดี๋ยวเขาจะกินน้ำตามที่เรา เอ่อ ปล่อยให้มันไหลไปตามร่องตาไก่เองนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องไปลงทุนมาก ขุดเล็กๆ ให้มันพอให้น้ำ ปล่อยน้ำ เปิดน้ำทีเดียวแล้วไหลเชื่อมกันไปได้หมดอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ หลังจากที่ปลูกมาได้ เอ่อ สักพักนะคะ สักประมาณตอนปลูกลืมบอกไปนะคะ ตอนปลูกนี่ลงปุ๋ยคอกด้วยเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกไว้รองก้นหลุมนะคะ วิธีปลูกครูตั๊กก็ทำบ้านๆง่ายๆ ขุดหลุมสักประมาณเท่าไหร่ครูตั๊กขุดแค่ สามสิบคูณสามสิบ เซน แล้วก็เอาปุ๋ยคอกรองก้นหลุมให้กับต้นมะพร้าว ให้กับลูกมะพร้าวน้ำหอมเท่านั้นเองนะคะ เอ่อ จากนั้นก็รดน้ำมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือให้ปุ๋ยคอกเนี่ยปีละสองครั้งนะคะ พอเข้ามาปีที่สาม ครูตั๊กจะเริ่มให้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ครูตั๊กให้แค่ปีละครั้งเองนะคะ เอ่อ ส่วนปุ๋ยเคมีครูตั๊กไม่ใช้เลยนะคะ no chemical นะคะ ไม่ใช้เคมี เอ่อ ครูตั๊กแพ้เคมีรุนแรงนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้เคมีได้นะคะ ผิวเนี่ยเปื่อยพังหมดนะคะ ถ้ามีเคมีอยู่ในสวน แล้วที่สำคัญเราก็จะปลูกไว้กินเอง แล้วก็ที่เหลือเราก็จะขาย การส่งต่อให้คนอื่น เราก็อยากให้คนอื่นได้รับของที่มีคุณภาพนะคะ เอ่อ เรากินเองด้วย ส่งของที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าด้วย มันก็เป็นความอิ่มเอมใจ ความภูมิใจอะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ด้วยนะ เพราะว่าปุ๋ยขี้ไก่จะทำให้มะพร้าวมีรสชาติที่หวานมาก น้ำหวานมาก หอมมากนะคะ เอ่อ ที่สำคัญมะพร้าวเขาจะชอบความเค็มนิดๆนะคะ บางปีเราอาจจะให้เป็นเกลือด้วยนะคะ เกลือครูตั๊กก็ให้ปีที่สามเหมือนกันนะคะ ให้แค่ปีละครั้งนะคะ ปีนี้ที่ครูตั๊กปลูกก็เข้าปีที่สี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าถามว่าเป็นลูกไหมนะคะ มะพร้าวเป็นลูกหรือเปล่า ตอนที่ครูตั๊กทำคลิปตอนนั้นมะพร้าวยังไม่เป็นลูกเท่าไหร่นะคะ ทยอยแตกจั่นเนาะ ครั้งนี้ครูตั๊ก เอ่อ ตอนที่มันออกลูกดกมากๆเนี่ย ครูตั๊กไม่ ไม่ได้อยู่ที่สวน ครูตั๊กติดภารกิจก็เลยไม่ได้ทำคลิปเอาไว้นะคะ ก็เลยพอจะมีรูปที่พอถ่ายเหลือไว้ได้บ้าง ก็เลยมาทำคลิปนี้นะคะ ฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยส่วนมากก็จะใช้เป็นรูปภาพในการประกอบการบรรยายแทนนะคะ ถามว่ามันเป็นลูกไหม มันเป็นลูกค่ะ มันดกไหม มันก็ดกนะคะ ถือว่าดกพอสมควรเนื่องด้วยปีนี้ฝนไม่ตกตามฤดูกาลเนาะ ปีหกสามนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะคะว่าเกิดภาวะอะไรขึ้นบ้าง เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เชื้อไวรัสนะคะ แถมฝนเนี่ยก็ยังมาตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาล แห้งแล้งมากนะคะ แห้งแล้งหนักเลยนะคะ ทำพืชผลอะไรก็ให้ผลผลิตยากนะคะ แต่นับว่าเป็นความโชคดีนะคะ ที่ทางสวนของเรานะคะ ต้นมะพร้าวเขาใจสู้มากนะคะ ก็ให้ลูกออกมาแทงจั่นออกมา ให้ผลผลิตออกมาในปีที่สี่ ที่เยอะมากพอสมควร แล้วก็ดกมากพอสมควรนะคะ ครูตั๊กก็ได้ตัดขายมาสามล็อตแล้วนะคะ ในปีหกสามนี้นะคะ ดกแค่ไหนก็ตามรูปอะนะคะ ตามรูปเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่เริ่มต้น บางแซงก็ได้ตัดขายไปเรียบร้อยแล้ว ต้นมันก็อาจจะดูแหว่งๆ บางต้นก็เฉาะตัดไปบางลูกไปกินเองด้วยก็มีนะคะ ลูกก็เลยจะเป็นประมาณว่า รูปก็เลยจะเป็นประมาณว่าแต่ละแซงเนี่ยมันแหว่งไปนะคะ บางแซงก็ยังเต็มอยู่ บางต้นอาจจะมีดูไม่เยอะนะคะ ไม่ ไม่มีหลายแซงก็เพราะว่าตัดขายไปแล้วด้วยนะคะ เป็นลูกก็ตามภาพเนาะ หลักฐานก็คือเป็นอยู่นะคะ ตอนที่ครูตั๊กทำเนี่ยก็เจอคอมเมนต์มากมายนะคะ ว่ามาปลูกที่อุดรบ้านเราแถวโซนหนองหานเนี่ยแทบไม่มีใครปลูกเลยนะคะ ครูตั๊กน่าจะเป็นสวนแรกๆในตัวเมืองอำเภอหนองหานเนาะ หรือมีสวนอื่นอยู่ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ไปเสาะแสวงหามากเท่าไหร่ เท่าที่รู้ๆก็น่าจะมีอยู่ที่แถวสามพร้าว แถวสร้อยพร้าวพูดผิด แถวสร้อยพร้าวอยู่สวนหนึ่งได้ไปดูงาน น้องเขาก็แนะนำมาดีมากเลยนะคะ ก็ได้มาปรับปรุงทำที่สวนของตัวเองด้วยนะคะ เอ่อ ทุกคำวิจารณ์ ทุกคำแนะนำอะไรก็ตามแต่ครูตั๊กก็ขอขอบคุณในความปรารถนาดีของทุกท่านนะคะ แต่ครูตั๊กอยากจะแชร์ไว้แบบนี้นะคะ หากเราจะทำอะไรเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องลงมือทำและเรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆ อย่าหยุดพัฒนานะคะ เอ่อ เราอาจจะเชื่อคำแนะนำสักนิด สักครึ่ง แต่อย่าเชื่อทั้งหมดนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ความเอาใจใส่การดูแลมันมันต่างกันนะคะ ฉะนั้นเราก็รับฟังแล้วก็อันไหนที่เป็นประโยชน์กับเราเราก็มาปรับนะคะ แต่อันไหนที่มันไม่ใช่เราไม่เห็นด้วยเราก็ลองหาแนวทางอื่นเพื่อปรับปรุงแก้ไขสวนของเรานะคะ ว่าทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นนะคะ แต่คอมเมนต์ไหนที่เราทำไปแล้วแล้วมาแล้วไม่บอกวิธีแก้ไขแต่มาติมาติงอย่างเงี้ยเราก็เราก็ปล่อยผ่านเนาะเขาก็หวังดีแหละนะคะ เราเราก็ถือว่าเขาอยากจะแนะนำเนาะ แต่สำหรับเราก็อย่าคิดมากปล่อยผ่าน แล้วก็มันเราก็คิดซะว่ามันมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะคะ มันไม่มีอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ โอเคไหมคะ มันไม่มีอะไรที่จะแก้ไขไม่ได้ทั้งนั้นทุกปัญหามันแก้ไขได้หมดบนโลกนี้เนาะ เราถ้าเราเจอปัญหานี้เราก็ลองค้นหาวิธีการแก้ไขเรื่องแมลง เรื่องปลูกชิดกันเกิน หรือว่าเรื่องแม้แต่พันธุ์ก็บอกว่าเอามาแล้วมันถ้าเป็นแบบนั้นแบบนี้มันจะไม่เกิดมันจะไม่ดกมันมันครูตั๊กว่ามันไม่ใช่ไม่เกี่ยว ต้นไม้ทุกชนิดบนโลกนี้เขาอยากเติบโตเขาอยากสืบพันธุ์เหมือนมนุษย์นะคะ เจอปัญหาอะไรแล้วก็แก้ไปตามหน้างาน รับรองนะคะว่าเขาเติบโตและก็ให้ผลผลิตคุณแน่นอนนะ ให้คุณใจชื้นๆอย่าใจออกนะคะ ใจใหญ่ๆเข้าไว้ใครจะพูดยังไงก็ก็ไม่เป็นไร แล้วก็เรารู้เราอยู่หน้างานแล้วก็หาวิธีแก้ไขกันไปนะมันมันมันก็จะผ่านไปได้เหมือนที่ครูตั๊กผ่านมาได้นะคะ สรุปว่าครูตั๊กก็ปลูกสวนมะพร้าวน้ำหอมมาแล้ว สี่ ปีนะคะทำเองดูแลกันเองกับครอบครัวกับพ่อแม่นะคะ กับพี่น้องเนาะกับคนที่เป็นเพื่อนนะคะที่มีแนวคิดอุดมการณ์เหมือนกันก็มาช่วยมาแชร์กันอยู่ด้วยกันนะคะเอ่อมันมันมันปลูกมาแล้วมันเกิดแล้วเอาเป็นว่าอันนี้ครูตั๊กให้เป็นหลักฐานนะคะว่ามันเกิดมันดกแล้วก็มันดูแลได้มันแก้ไขปรับปรุงได้ทุกอย่างเลยนะคะพื้นที่ตรงนี้จังหวัดอุดรธานีนะคะอำเภอหนองหานปลูกมะพร้าวน้ำหอมได้หอมหวานเจริญเติบโตได้ดีแน่นอนนะคะมันจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับเจ้าของสวนขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับวิธีการดูแลเอาใจใส่เขานะคะยังไงก็รอดเนาะสำหรับภาพที่ครูตั๊กโชว์ให้ดูอยู่นี้คือครูตั๊กตัดขายไปสามล็อตแล้วเนาะก็มีขายเองนะคะขายเองขายลูกนึงลูกละสามสิบนะคะถ้าสิบลูกขึ้นไปครูตั๊กก็ขายลูกละยี่สิบห้าถ้ายี่สิบลูกขึ้นไปครูตั๊กก็ขายส่งลูกละสิบห้าเอ้ยลูกละยี่สิบนะคะไล่ผิดไหมเนี่ย ส่วนถ้ามากกว่าสาม มากกว่า ยี่สิบ ลูกขึ้นไป มากกว่า สามสิบ ลูกเนาะ ก็ให้ลูกละ สิบห้า นะคะ เรทก็จะประมาณนี้ จำไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าติดตามครูตั๊กใน Facebook Page นะคะ ชื่อว่าเพจไร่รวยสุขวิถีพอเพียงนะคะ ก็จะเห็นเรทรายละเอียดที่ครูตั๊ก ครูตั๊กชี้แจงไว้อะนะคะ เอ่อ ไม่ ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ ให้มันเกิดให้มันเป็นลูกก่อน บางทีปลูกไปแล้วจะไปขายไหนก็คิดกันไปเยอะนะคะ ปลูกแล้วเดี๋ยวเราก็มีวิธีการขายเองนะคะ โลกโซเชียลก็มีใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกบนโลกนี้ อย่าคิดอะไรเยอะเนาะ ขอแค่เราลงมือทำนะคะ เดี๋ยวทางมันจะมาเองนะคะ วิธีการก็พัฒนาทำไปพัฒนาไปเรียนรู้ไปนี่แหละ อย่าหยุดพัฒนาแค่นั้นแหละนะคะ ชีวิตมันมีแค่นั้น เราก็จะเจอทางออกในทุกๆปัญหา เจอแสงในอุโมงค์ และก็เจอประตูในกำแพงเองนะคะ ครูตั๊กก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มีอะไรสงสัยก็สอบถามทักทายกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กว่างๆก็จะมาทำคลิปให้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ครูตั๊กก็ทำปลูกนู่นปลูกนี่เพิ่มเยอะเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะอัดคลิปในสิ่งที่ครูตั๊กทำเพิ่มเติมมาให้ดูนะคะ รวมถึงตอนนี้ครูตั๊กก็มีโครงการทำสวนป่าด้วยนะคะ ทำเพิ่มหลายอย่างเลย ไว้เราค่อยมาแชร์กันอีกในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ